โรงเรียนบ้านห้วยไฮ ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลคำเขื่อนแก้ว อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งแยกออกมาจากโรงเรียนบ้านคันเปือย เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ ป หนึ่ง ถึง ป สี่ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ได้มีการก่อสร้างเขื่อนพลังน้ำ หรือเขื่อนปากโมน ทำให้โรงเรียนบ้านห้วยไฮได้รับผลกระทบจากโครงการดังกล่าว ทางไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จึงได้โอนเงินงบประมาณในการก่อสร้างให้กับจังหวัดอุบลราชธานี เป็นผู้ว่าจ้างหรือผู้รับเหมาก่อสร้าง เพื่อดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียนและอาคารประกอบขึ้นมาทดแทนในพื้นที่แห่งใหม่ ซึ่งมีพื้นที่ สิบ ไร่ สิบแปด ตารางวา และในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก คณะครูอาจารย์ได้ย้ายมาเปิดทำการเรียนการสอนณโรงเรียนหลังใหม่ ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบ คน ปัจจุบันมีนักเรียนชาย สี่สิบห้า คน นักเรียนหญิง สามสิบห้า คน รวมนักเรียนทั้งสิ้น แปดสิบ คน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สาม โครงการและกิจกรรมที่สำคัญของโรงเรียนมีดังนี้ โครงการพัฒนากระบวนการการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กิจกรรมเรียนรู้แบบโครงงาน กิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพ กิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์ โครงการการจัดทำสื่อการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ กิจกรรมคณิตคิดเร็ว กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ โครงการวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมวัย และระดับประถมศึกษา กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมเสริมสร้างนิสัยรักการอ่าน โครงการพัฒนาการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
มารู้จักโรงเรียนบ้านห้วยไฮด้วยกันนะคะ มีสวนตะไคร้ ฝรั่งกิมจู สวนกล้วยน้ำว้า เลี้ยงไก่พัน
เลี้ยงไก่พันไข่เพื่ออาหารกลางวัน สวนมะขามหวานของเรา
เลี้ยงหมู
เลี้ยงปลาดุกในบ่อปูนซีเมนต์
และเลี้ยงปลากินพืชในบ่อดิน
ได้รับรางวัลโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข รางวัลผ่านการตรวจสอบคุณภาพ และยกระดับโรงเรียนคุณธรรมระดับสองดาว ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ รางวัลสุดยอดนวัตกรรม การสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพในสถานศึกษา นวัตกรรมด้านกิจกรรมทางกาย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ระดับดีมาก และนวัตกรรมด้านกิจกรรมทางกาย ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ระดับดีมาก รางวัลโรงเรียนมีค่าเฉลี่ยจากการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม รางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดโครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ที่เน้นกระบวนการสืบเสาะตามแนวทาง โครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และโรงเรียนบ้านห้วยไฮได้รับการประกันคุณภาพภายนอกรอบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประกันคุณภาพการศึกษา การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลการประเมินระดับดี